ทำไมเราจึงเกิด คำถามนี้ พระพุทธเจ้าตรัสชัดไว้ว่ามนุษย์เกิดมาด้วยเหตุสี่ประการ หนึ่ง กิเลส คือความเศร้าหมองของจิต มันทำให้ใจมัวหมองไม่รู้แจ้ง สอง ตัณหา คือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ไม่มีที่สิ้นสุด สาม อุปาทาน คือความยึดถือ ว่าสิ่งที่ได้มานั้นดี ว่าสิ่งที่อยากนั้นใช่ จึงไม่ยอมวาง และสี่ อกุศลกรรม คือกรรมชั่วจากความหลง ความโง่ ที่เราทำลงไปโดยไม่รู้เท่าทัน ทั้งสี่อย่างนี้ ครอบงำจิตใจเรา จึงต้องเวียนว่าย เกิดมา แก่ เจ็บ ตาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากไม่อยากเกิดอีก ก็ต้องรู้เท่าทันมัน ละความอยาก วางความยึด ขจัดกิเลส และเปลี่ยนอกุศลกรรมเป็นกุศลกรรม เมื่อไม่มีเหตุ ผลก็ไม่เกิด เมื่อไม่มีเหตุแห่งการเกิด ชีวิตนี้จะพ้นจากการเวียนว่าย และเข้าถึงความสงบอย่างแท้จริง